สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit T Rex Pro นะคะ ของคุณมูนะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เช็ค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 ยกกล้องเช็คเช็คเช็คยกกล้องหลัง
อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ
เผื่อลูกค้าลืมใช้โทรศัพท์
ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เช็ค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 ยกกล้องหน้าเช็คเช็คเช็คยกกล้องหน้า
ถอดสายชาร์จ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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 
วันนี้ยังไม่ว่างเข้ามา
ปุ่มดาว ปุ่ม up
โอเค
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้
พรุ่งนี้ได้ค่ะพอดีว่า
ปุ่มดาว
ใช้ได้
จอ เดี๋ยวนะตัวจอ
ปุ่ม up
ต่อไปมันก็เสีย
TFT ที่ลูกค้าเคยแจ้งไว้อะค่ะตอนนี้ก็ของ
ปุ่มดาว
มีหมดด้วย
ฮัลโหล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 1
ปุ่ม up
2 3 4 5 6 7 8 9 10เช็คเช็คเช็คยกเสียง
พอดีว่าของหมด
เลื่อนด้านซ้ายด้านขวา
เช็คเช็คเช็คยกเสียง
ใหญ่ค่ะก็เลยใส่จอตัว
ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา อันนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนลง
TFT ใช่ซื้อฝาตัว
เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เลื่อนลง
พี่เช็คราคาแป๊บนึง
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ36
เรียบร้อยค่ะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ